พื้นที่รับฝนวันนี้ 46 จังหวัด อิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำฝนตกต่อเนื่อง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่องในบางพื้นที่ ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่ก็มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ซ้ำฝนยังไม่เข้าไปตก ซึ่งในบางพื้นที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็เห็นดีเห็นงาม เนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงที่หว่านข้าว แต่ในบางพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องปลูกผลผลิตทางการเกษตร และต้องการน้ำที่จะไปรดผลผลิตทางการเกษตร กลับไม่มีฝนเข้าไปตก ก็ทำให้หลายๆท่านเกิดความเดือดร้อนเช่นกัน แต่ก็อย่างที่แจ้งเอาไว้แล้วข้างต้น ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่องจากหลายๆอิทธิพล ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า ฝนจะเข้าไปตกตรงตามใจของเราหรือไม่ โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น 46 จังหวัด จะเป็นในบริเวณพื้นที่ใด จังหวัดใดบ้าง จะเป็นพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ในวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ส่งผลทำให้ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น 46 จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล โดยในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง30%-40%ของพื้นที่ โดยในบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาว จนถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2565 ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายน 2565 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรตลอดช่วง จากแนวโน้มสภาพอากาศดังกล่าวมีข้อควรระวัง โดยขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยตลอดช่วง นอกจากนี้สภาพอากาศที่ในช่วงสายจนถึงช่วงบ่ายจะมีความร้อนอบอ้าว และบางช่วงเวลาจะมีฝนตกโปรยปรายลงมา อาจทำให้หลายๆท่านปรับตัวไม่ทัน เป็นไข้และไม่สบายไปได้ จึงขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ